ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะผม นะวันนี้จะมา สอน combo ผลทรายกับทุกหมัดกันนะคะผม นะ โอเค ก่อนที่เราจะไปดู combo เราดูพวก stat แล้วก็ของแต่งกันก่อนเลยดีกว่านะคะผม นะ อ่ะทุกคนนะนี่เป็นส่วนของ stat นะนี่ก็จะเป็นหมัดแล้วก็เลือดนะครับผม แล้วก็ค่าผลปีศาจตันหมดเลยนะทุกคน โอเค ก็มีประมาณนี้นะส่วนของแต่งเนี่ยเอาเป็นแว่นโดฟานะทนก็บอก stat สายผลก็พอได้แล้วนะ โอเคมีประมาณนี้นะคะผมสำหรับการใช้ใน combo ปีโพปืนพิษแล้วก็ผลทรายอยู่แล้วแล้วก็หมัดอุปกรณ์ โอเค มา อ่าก็ combo ตามนี้เลยนะคะผมนะ โอเคทีนี้ก็เรียบร้อยเลยนะคะผมนะก็ถือว่าเป็น combo ที่แรงกันนะทุกคน นะอันนี้เป็นส่วนของ buff หก เอ็ม กับ เจ็ด เอ็ม นะครับผมแล้วก็ถือว่าแรงพอใช้ได้เลยนะครับผมนะสำหรับ combo ผลทรายกับหมัดอุปกรณ์นะทุกคน เอาล่ะก็ผลทรายนะถือว่าเป็นผลที่เล่นก็พอง่ายอยู่นะคะผมแต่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 เล่นบนอากาศเนี่ยยากหน่อยเพราะ skill เนี่ยบนอากาศก็มีน้อยนะคะผมประมาณสาม skill skill นี้ใช้ไปได้ นะประมาณนี้นะทุกคน โอเค combo เนี่ยก็ถือว่าง่ายอยู่นะคะผมนะพอ skill ulti เสร็จก็ต่อด้วยซีแล้วก็ กดหมัดมังกรนะคะผม นะ อันนี้ก็มาร์ผลทรายยังไม่ตันนะทุกคนถ้าเกิดมาร์ผลทรายตันแล้วก็มาร์หมัดมังกรตันนี่น่าจะแรงมากๆเลยนะ ขนาดนี้ก็แรงอะมาร์แค่ร้อยแปดสิบเอ็ดเองนะทุกคน นะ skill ก็จะอลังการหน่อยครับ ทำไมมอนไม่เด้งก็ตะกี้โดน skill แบบผลักเด้งๆโอเคมีประมาณนี้นะครับผมนะ อ่าป้าทุกคนก็เดี๋ยวไปดูอีกหมัดนึงกันเลยนะครับผม แล้วก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับผม นะ let's go อ่าทุกคนอันนี้ก็เป็นส่วนของหมัดมนุษย์เงือกนะครับผม นะก็คาโบตามนี้นะทุกคน อ่าคราวนี้ก็เดทเลยนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็น combo ที่แรงกันนะครับผมนะสำหรับผลซ้ายแล้วก็หมัดเป็นเงือกนะทุกคน โอเคอันนี้ก็ buff เท่าเดิมเลยนะครับผมนะ เจ็ด เอ็ม กับ หก เอ็ม โอเค อ่าก็บัตรมันได้คู่กับผลทรายก็ถือว่าเป็น combo ที่แรงอยู่นะคะผมก็คือแบบ บัตรเงือก skill น้อยแต่เอ้ย skill แบบเรียบง่ายแต่ damage แรงเช่น skill เนี้ย สามพัน นี่ก็สามพันกว่านะครับผมแต่ skill นี้ยิ่งแรงกันทุกคนแล้วก็ต่อด้วยทรายขังอันนี้ พอศัตรูลงมาก็ต่อด้วย Z เลยเห็นปะ ทุกคนมันก็จะ combo ง่ายนะคะผมนะสำหรับบัตรเงือกแล้วก็ผลทราย โอเคประมาณนี้เลยนะคะผมนะทุกคน โดนปั้นเป็นทรายแล้วก็ระเบิดลงศพทราย เอาล่ะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวไปดูหมัดต่อไปกันเลยนะคะผม อ่า ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะผม อ่าทุกคนอันนี้ก็เป็นส่วนของหมัดอิเล็กโตนะคะผม นะก็ combo ตามนี้นะทุกคน โอเคเลือดเหลือประมาณเท่าไหร่ อ่าก็เหลือเหลือเจ็ดร้อยนะคะผมก็ถือว่าแรงเลยนะทุกคนสำหรับบัตรอิเล็กโตแล้วก็ผลทรายนะ อ่าเหมือนเดิมเลย buff นะคะผม ก็ผลทรายบัตรอิเล็กโตเนี่ยถือว่าเป็นเซตที่เล่นง่ายอยู่นะคะผมคล้ายๆบัตรเงือกเลย นะ skill นี่เสร็จก็บอล นี่เดี๋ยวก็ต่อนี่ ก็ศัตรูก็จะหลุดยากหน่อยนะคะผมแล้วพอ combo แบบ มันแทบจะหลุดไม่ค่อยได้เลย โลประมาณนี้นะทุกคน ฝันกันอะไรก็ skill นี้ก็คือพอเราตอน skill V ซ้ายใช่ไหมทุกคนเราต้องใช้ skill Z ของบัตรอิเล็กโตค้างไว้นะทุกคน ค้างแบบลงด้านล่างเนี่ยแป๊บนึงนะโอเคมอนมาละ แบบนั้นทุกคน ใช่ปะ เอาแบบกดลงนะคะผมไม่งั้นตัวละครแล้วก็จะปลิวไปทางนู่นนะ เพราะ skill อิเล็กโตเนี่ยยิ่งชาร์จ skill ก็ยิ่งไกลขึ้นแบบนี้ มันก็จะปลิวไปแบบนี้นะครับผมทำให้ไม่สามารถ combo ได้ นะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะสำหรับ combo ซ้ายแล้วก็หมัดอิเล็กโตนะทุกคน โอเคไปทุกคนก็เดี๋ยวไปดูหมัดต่อไปกันเลยนะครับผม อ่าก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับผม นะ let's go อ่าทุกคนอันนี้ก็เป็นส่วนของหมัดซุปนะครับผม นะก็ combo ตามนี้เลยทุกคน อือหือก็เลือดเหลือเท่าไหร่ เลือดเหลือเท่าไหร่นี่ อ่า ก็เลือดเหลือสองร้อยนะคะผม ก็ถือว่าแรงเลยนะทุกคน โอเค ก็สำหรับหมัดซุปเนี่ย ถือว่าเป็นหมัดที่ combo ก็พอได้นะทุกคน โอเค ก็เพราะ skill เนี่ยถือว่าพอใช้ได้นะทุกคน โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดแบบศัตรูแบบเอาแบบอยู่พื้นๆนิดนึง skill Z ก็ได้นะทุกคน เพราะมันก็จะมี damage เหมือนกัน อันนี้แบบเด้งสูง <laughs> โอเค มาประมาณนี้ พอจับเสร็จแล้วก็ต้องกด skill C ซ้ายค้างไว้นะคะผม แล้วก็ปล่อยแบบนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน พอต่อยเสร็จแล้วก็วัดซุปบุ้งไปก็แบบนี้นะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะผมนะทุกคน ก็ถือว่าโหดอยู่นะสำหรับบัตรซุปเนี่ย บอกแรงๆ <laughs> จับเสร็จปุ๊บ โอเค combo ง่ายแล้วก็แรงนะครับผมนะสำหรับผลทรายเนี่ย เป็นผลที่เล่นง่ายด้วย มันมันเปลวอีกแล้ว อ่าโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเอา combo นี้ไป พี วี พี เลยนะครับผม นะก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับผม โอเค มาทุกคนเรามา พี วี พี กันเลยมาหนึ่งสองสาม go อ่าก็สำหรับการเล่นผลทรายเนี่ยก็คือเราต้องพึ่งโพนะครับผมนะเป็นหลัก เอาละโดนละ นั่นแน่ไม่ได้กิน X หืม skill X ผมช้าไปทุกคน นี่ถ้าเกิดดีกว่านี้น่าจะตายแล้วนะ อืมคนนี้ก็เล่นเป็นโพบัตรเงียบนะทุกคนเราต้องระวังนะ พอเซตนี้ถือว่าแรง แต่ผลทรายแรงกว่าไว้เพื่อนถ้าเกิดโดนเต็มๆมานะ สวยนี่ครับ skill V cooldown ยังไม่เสร็จ โอ้ยสวน โหตอนนี้ก็อยู่ขึ้นฟ้านะทุกคนเห็นปะทุกคน ตอนนี้ก็แรงกันนะ ก็เป็นผลก็คล้ายๆบิ๊กมัมนะทุกคนแต่บิ๊กมัมมันจะแรงกว่า อ่าแตก ตายเลย อ่า skill ถือว่าเรียบง่ายอยู่นะครับผม นะสำหรับผลทรายเนี่ย โอเคก็ถือว่าเป็นผลที่เล่นง่ายอยู่หนึ่งผลเลยนะครับผม นี่ เป็นลงศพทรายมันก็ต่อยได้ด้วยนะครับผมแต่ skill อื่นเนี่ยจะไม่มี damage นะกับลงศพทราย ต่อยได้ <laughs> นี่ก็เกียนได้สิก็คือแบบ skill ซ้ายเสร็จปุ๊บก็กระโดดต่อย โอ้นั่นเกียนเลยนะครับผม skill เนี่ยก็ค่อนข้างระยะไกลอยู่นะทุกคนเนี่ย skill เนี่ยเห็นปะ ระยะไกลนะ ทีนี้ก็เป็นการผลักศัตรูไปกับลูกบอล แล้วก็ระเบิดแบบนี้มีออร่าม่วงๆนะ skill นี้ถือว่าดีนะทุกคนก็คือเป็นโลงศพทรายเห็นปะระยะไกลแล้ว cooldown ถือว่าเร็ว skill C ก็เหมือนกันระยะไกล นี่เป็นพายุแบบนี้ ต่อได้ Z ถ่ายตาย โอเค อ่าทุกคนก็ไปเพียงเท่านี้นะคะผม นะสำหรับการสอนคอมโบทรายกับทุบหมัดนะคะผม นะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมวันนี้ไปครับบ๊ายบาย